มาดูน้ำค่ะ อันนี้น้ำลงนะเนี่ย นี่น้ำลงแล้วนะ วันนี้น้ำลง มันมี เมื่อวันก่อนที่น้ำขึ้นน่ะ ถึงขอบขอบบนสะพานนี่เลยอ่ะ เขาต้องเอา อะไรนะ กระสอบทรายอะค่ะ กระสอบทรายอยู่ข้างบน วันนี้น้ำลงแล้ว นี่ฝั่งนู้น เรือข้ามฟาก มานั่งเรือข้ามฟากค่ะ